สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับเรื่องที่เราจะนำมา Review แล้วก็ spoil กันในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า Yamada-kun to 7-nin no Majo หรือในชื่อเรื่องภาษาไทยว่า Yamada-kun กับแม่มดทั้ง7 Yamada-kun to 7-nin no Majo เริ่มแรกเดิมทีมีในรูปแบบของมังงะมาก่อน เขียนโดยมิกิโยชิกาวะก่อนหน้าที่จะมาเขียนเรื่องนี้เคยเขียนเรื่องแยงกี้คุงโตะเมกาเนะจังหรือในชื่อไทยว่านายโจตัวร้ายกับยายแว่นแอปใส ที่ญี่ปุ่นสำหรับเรื่อง Yamada-kun มีฉบับรวมเล่มแล้วทั้งสิ้น 17 เล่ม ส่วนในไทยถือลิขสิทธิ์แบบมังงะโดยวิบูลย์กิจ ณ ปัจจุบันมีถึง 8 เล่ม ในรูปแบบของอนิเมะสำหรับเรื่องนี้ได้ Liden Film มาร่วมงานด้วย ผลงานที่เพิ่งผ่านไปสำหรับสตูดิโอนี้ก็อย่างเช่นอัลสลานเซงกิหรือผู้กล้าอัลสลาน ด้านผู้กำกับได้โทโมกิทาคุโนะซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้กำกับเต็มตัวเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย ที่ผ่านมาทำหน้าที่เป็น episode director ให้กับหลาย ๆ เรื่องอย่าง Love Live School Idol Project และ Idol Master Xenognossia เริ่มเรื่องราวด้วยยามาดะริวเด็กหนุ่มเกเรที่การเรียนก็ไม่เอาไหน พฤติกรรมก็ไม่ได้เรื่อง ได้เกิดเหตุการณ์ตกบันไดล้มทับชิราอิชิอุระระหญิงสาวโฉมงาม ผู้เพียบพร้อมไปทั้งกิริยา ความเฉลียวฉลาด และส่วนทรงองค์เอว ส่งผลให้ทั้งคู่เกิดการสลับร่างกัน ยามาดะตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบวิ่งไปหาชิราอิชิที่ดันกลับไปเรียนต่อในร่างของยามาดะได้อย่างหน้าตาเฉย ยามาดะลากชิราอิชิมาที่ด่านฟ้า เพื่อทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ชิราอิชิคาดว่าคงเป็นเพราะการตกบันไดพร้อมกันทำให้เกิดการสลับร่าง หากอยากจะคืนร่างเดิม ก็คงต้องลองตกบันไดพร้อมกันอีกรอบหนึ่ง แต่เธอขอเอาไว้คืนร่างหลังเลิกเรียน เพราะหากทำตอนนี้ก็จะเสียเวลาเรียนเอา ยามาดะจึงใช้ชีวิตวันหนึ่งในร่างของชิราอิชิ และก็ถือโอกาสในการนำเรือนร่างของชิราอิชิมาเชยชมเล่น แม่จริงๆ ในช่วงพักกลางวันซาสกิและผองเพื่อนได้มาชวนยามาดะในร่างของชิราอิชิมาทานข้าวด้วยกัน ยามาดะได้พบกับข้าวกล่องเละๆหนังสือเรียนที่ถูกเขียนเล่น และตู้เก็บของที่เต็มไปด้วยขยะ ยามาดะได้เข้าใจว่าแท้จริงแล้วซาสกิและของเพื่อนก็คือคนที่แกล้งนั่นเอง ยามาดะพูดกับชิราอิชิว่าจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ให้เอง แต่ชิราอิชิได้เข้ามาห้ามและบอกว่าอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปมากกว่านี้เลยนะ ซาสกิเห็นยามาดะในร่างของชิราอิชิคุยกับชิราอิชิในร่างของยามาดะจึงเข้าใจว่าชิราอิชิจะเอายามาดะมาเป็นพวกคอยปกป้อง ซาสกิจึงเรียกยามาดะในร่างของชิราอิชิมาพูดคุยทำร้ายและสบประมาท ยามาดะในร่างของชิราอิชิจึงคิดจะจัดการสั่งสอน แต่แล้วชิราอิชิในร่างของยามาดะก็ได้เข้ามาห้าม เมื่อซาสกิเห็นยามาดะในร่างของชิราอิชิต่อยชิราอิชิในร่างของยามาดะจนกระเด็น จึงรีบวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัว หลังเลิกเรียนชิราอิชิในร่างของยามาดะก็ได้มาขอบคุณยามาดะในร่างของชิราอิชิ เพราะจริงๆแล้วชิราอิชิในร่างของยามาดะก็รู้สึกสะใจเล็กน้อยที่เห็นซาสกิวิ่งหนีไป และแล้วการเริ่มตกบันไดเพื่อกลับร่างเดิมก็ได้เริ่มขึ้น แต่ไม่ว่าจะตกบันไดครั้งแล้วครั้งเล่ากี่ครั้งก็ตาม ก็ยังไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้อยู่ดี ชิราอิชิจึงพูดขึ้นมาว่ายังมีอีกวิธีการหนึ่ง นั่นคือการจูบนั่นเอง เพราะว่าในระหว่างที่ตกบันไดทั้งคู่ได้จูบกัน เมื่อทันตั้งตัวชิราอิชิก็ได้เข้ามาจูบปากยามาดะ และก็สามารถกลับคืนร่างเดิมได้อย่างง่ายดาย
俺の体。
ほらね、戻れたでしょ。
ในวันต่อมาทั้งคู่ได้ลองจูบกันอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าสามารถสลับร่างกันได้เหมือนเดิมในช่วงพักเที่ยงหนุ่มหล่อจากสภานักเรียนได้เข้ามาขอพบชิราอิชิในร่างยามาดะหลังจากเฝ้าสังเกตการพฤติกรรมทำให้มิยามุระรู้ว่าแท้จริงแล้วชิราอิชิในตอนนั้นก็คือยามาดะนั่นเองมิยามุระจึงได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องการสลับร่างและลองจูบปากกับยามาดะดูปรากฏว่าทั้งคู่ก็สามารถสลับร่างกันได้มิยามุระได้บอกว่านอกจากตนจะอยู่ในสภานักเรียนแล้วยังเป็นสมาชิกชมรมวิจัยเรื่องลี้ลับอีกด้วยแต่ทั้งชมรมเหลือแค่ตนอยู่คนเดียวและก็ใกล้ถูกยุบอยู่เต็มที่แล้วเขาจะให้ห้องชมรมกับชิราอิชิและยามาดะไว้สลับร่างกันแต่ต้องแลกกับการที่ทั้งคู่จะต้องมาเป็นสมาชิกของชมรมทั้งคู่ก็ตกลงในระหว่างนั้นเองได้มีหญิงสาวร่างเล็กได้ยินการสนทนาของทั้งสามเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าชมรมจะเริ่มกลับมาทำกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งจึงขอเข้าชมรมด้วยแล้วก็เป็นการจบฉากตอนที่1เพียงเท่านี้ เรื่องราวของยามาดะจะเป็นเช่นไรต่อเขาคือมนุษย์ที่ไม่ว่าจะจูบกับใครก็สามารถสลับร่างได้ใช่หรือไม่ แล้วแม่ว่าทั้ง7คนนั้นคือใครตามต่อได้ใน Yamada-kun to 7-nin no Majo บอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้ไม่เคยอ่านในรูปแบบของมังงะมาก่อนแต่เท่าที่ดูในตอนแรกนึกว่าจะมีแค่การสลับร่างไปไปมาๆเหมือนเรื่องแคมเปอร์แต่ส่วนตัวได้แอบไปดูเนื้อเรื่องเพิ่มเติมอยากจะบอกว่า เอาเป็นว่าไม่ spoil ดีกว่า ส่วนตัวแล้วค่อนข้างชอบตรงเนื้อเรื่องที่ทำออกมาได้ดีมาก ชนิดที่ว่าคาดไม่ถึงเลยทีเดียวเชียวว่าจะมีอย่างนี้ สำหรับในตอนต่อๆไปก็จะมีปมและความสนุกสนานที่เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับเรื่องนี้ให้คะแนนไปที่ 8.2 แล้วก็ดูต่อแน่นอน